ในงบปี66นี้ครับทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับ40%ยังคงเป็นงบของค่าราชการครับเงินเดือนสวัสดิการบำนาญแล้วถ้าไปดูงบอื่นๆนะครับก็จะพบเป็นงบของผู้รับเหมาครับผมค้นหาคำเร็วๆคำว่าก่อสร้างเนี่ยก็จะขึ้นมา146,000ล้านครับแล้วก็ยังเป็นงบประมาณโครงการเบี้ยหัวแตกครับจาก40,000รายการเนี่ยครับก็จะเจอ26,000รายการนะครับที่งบประมาณนี้มูลค่าต่ำกว่า10ล้านบาทครับ แล้วก็ยังไปอีกปีหนึ่งครับที่งบประมาณก็ยังไม่มีตัวชีวัดในเรื่องของความคุ้มค่าของภาษีประชาชนเลยแม้แต่ตัวชีวัดเดียวครับซึ่งโดยรวมๆเนี่ยครับสปีนี้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมจริงๆแล้วผมคิดว่ามัน8ปีได้ซ้ําครับจริงไทยผู้ภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอยากให้รักของเรามั่นคงเหมือนงบประมาณไทยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับจริงๆมันก็อาจจะเป็นข้อสรุปอีกอันหนึ่งที่หัวหน้าพักคุณพิธาลิมเจริญราของเราได้สรุปไว้ง่ายๆครับ ว่ามันคืองบประมาณแบบช้างป่วยครับท้ายสุดไปครับคือถ้ายิ่งมาดูสาขการจริงแล้วมาเทียบกับการงบประณการจัดงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ครับมันจะยิ่งเห็นชัดครับทุกคนรู้ครับว่าหลังโควิดเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าการฟื้นตัวแบบเคเชฟคือคนที่ไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยครับก็ยิ่งเติบโตเฟื่องฟูเหมือนกับไม่เคยมีวิกฤตมาก่อนผมเอาข้อมูลจริงมาพิปายครับปีที่แล้วเนี่ยอภิมหาเศรษฐีไทย50ลรายแรกรวยขึ้น1ล้านล้านบาทครับ แต่ในขณะที่ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบตกงานปิดกิจการกู้เพิ่มนี่ครเรือนก็เพิ่มขึ้น5แสนล้านบาทครับสินเชื่อธุรกิจใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้น1 5เปอร์เซ็นต์สินเชื่อ SM ซ e บเนี่ยลดลง1%นเปอร์เซ็นต์ครับนี่คือโลกที่จะเหลื่อมล้ำมากขึ้นครับสังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนมีสองโลกครับที่อยู่กันคนละโลกเดียวกันแต่จริงๆมันอยู่ห่างแค่หน้าปากซอยครับคำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกท่านตั้งคำถามครับคือเราจะอยู่กันแบบนี้ จริงๆหรอครับหรือมันถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับนี่คือเหตุผลที่ผมต้องการรวบรวมข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกนี่ครับของพรรคก้าไกลมาเปรียบเทียบให้เห็นครับถ้าเป็นรัฐบาลก้าไกลประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นยังไงครับหน้าถัดไปครับผมขอเริ่มจากประเด็นแรกครับเรื่องของประเด็นการศึกษานี่ครับ คือวาระฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยจริงทุกประเทศเขาพูดถึงครับถ้าเข้าไปดูงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้เร็วๆเ,เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับการฟ,ฟื้นฟูการศึกษานะครับมีเปลี่ยนอย่างเดียวครับคือลดงบการศึกษาลง4 5 0พรล้านครับลดมาต่อเนื่องเป็นปีที่5แล้วนะครับก็คงเป็นคําตอบที่ชัดที่สุดครับรัฐบาลชุดนี้ให้ความสําคัญกับอนาคตของชาติยังไงแต่ถ้าเป็นงบประมาณก้าไกลนี่ครับเพื่อนสมาชิกของผมสสนาทีพัฒน์เนี่ยครับก็ยืนยันครับ ว่าการฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่จําเป็นเร่งด่วนที่สุดไม่ว่าจะฟื้นฟูสุขภาพจิตขยายเวลาเรียนให้กับนักเรียนที่ตามเพื่อนไม่ทนันหรือเพิ่มศักยภาพการสอนของครูแล้วก็ควรจะต้องเพิ่มงบรายหัวครับที่ไม่เคยเพิ่มมาเลยในรอบ13ปีที่ผ่านมานี้ครับให้เรียนฟรี15ปีเนี่ยเรียนฟรีได้จริงครับตามรัฐธรรมนูญกําหนดไว้ที่รัฐบาลน,นี้ทําไม่ได้แล้วก็ไม่เคยคิดจะทําไม่ได้ครับแต่ถ้ามองไปในอนาคตครับ ผมก็คงบอกว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยจะต้องมาหันมาสับสนเ,เพิ่มอุดหนุนายหัวอาชีวะครับแล้วก็เพิ่มสับสนยอย่างสากิจศึกษานี่ครับที่ให้นักเรียนนักศึกษา,ษาเรียนไปทํางานไปรับช่วยเอกชนจ้างจบมามีงานทําทันทีนะครับแล้วก็คงต้องถึงเวลาเริ่มกองทุนพัฒนาในระบบนิเวศเรียนรู้ตลอดชีวิตครับหรือไลฟ์ลองเรียนรู้นะครับก็คือให้เรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนฟรีตลอดชีพทั้งวัยเรียนวัยทำงานรองรับกับโลกที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ นี่คือภาพของการศึกษาในอนาคตที่ถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลเราจะจัดสรรงบประมาณมาให้สําหรับอนาคตของชาติครับประเด็นถัดไปครับประเด็นสวัสดิการประชาชนครับพวกเราพักก้าไกลเนี่ยพูดย้ำมาตลอดครับว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนจากสวัสดิการหนาถาสวัสดิการพิสูจน์ความจนนะครับให้กลายเป็นสวัสดิการประชาชนทั่วนหน้าครับเหตุผลมันตรงไปตรงมานะครับคือสวัสดิการทั่วหน้า จะเป็นตาข่ายรองรับขั้นต่ำครับโซเชียลเซฟตี้เน็ตที่จะมาให้ทุกคนตกหล่นเหมือนที่เห็นแล้วในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานี่ครับแต่จริงๆริเนี่ยมันมีอีกในยัยยะหนึ่งที่สําคัญครับคือมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนของสวัสดิการประชาชนครับเพราะผมชวนให้ตั้งคําถามจริงๆครับคือจะให้ผู้เสียภาษีเนี่ยเขาตั้งคําถามไปอีกนานแค่ไหนครับว่าเสียภาษีทําไมในประเทศนี้ถ้าไม่มีสิทธิ์ในสวัสดิการแล้วถ้าไปถามประชาชนทุกคนนะครับเขาก็จะยืนยันครับ วิธีการมันมี2วิธีนะครับที่ทําให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเต็มใจที่จะเสียภาษีมากขึ้นครับประเด็นข้อวิธีแรกครับก็คือให้เขารู้สึกว่าภาษีที่เสียไปจะกลับมาเป็นสวัสดิการให้เขาได้นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เรายืนยันมาตลอดว่าประเทศไทยต้องเป็นสวัสดิการทุนหน้าครับอีกวิธีหนึ่งครับคือการให้ประชาชนรู้ว่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเสียไปให้ภาครัฐภาครัฐใช้งบําเพ็ภาษีนั้นออกมาเป็นงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด นี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พวกเราพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าของงานใช้งบประมาณในการอภิปรายทุกครั้งครับถ้าเป็นข้อเสนอของพวกเรางบประมาณ9ก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิของผมสสวันวิภาไม้สนนะครับสหรับงบประมาณปี66นี้คือเบี้ยเด็กเล็กเบี้ยเด็กเล็ก0ู6ยขวบ600บาทต่อเดือนนะครับต้องเปลี่ยนจากเฉพาะเด็กยากจนเป็นทั่วหน้าครับเพราะว่าวันนี้ มันมีเด็กตกหล่นเนี่ยถึง3 0นะครับและต้องเพิ่มบำนาญท่วหน้าครับ60ปีขึ้นไปจากวันละ20บาทเนี่ยครับเป็น1000บาทต่อเดือนครับให้เป็นสวัสดิการที่รองรับทางสังคมตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนและวัยเกษียณครับส่วนที่มาของงบประมาณครับของทั้งฟื้นฟูการศึกษาและสวัสดิการประชาชนนี่ครับพวกเรายืนยันครับจริงๆทำได้เลยนะครับในปี 6- 6นี้ครับเพราะสิ่งที่รัฐบาลควรจะเปลี่ยนเนี่ย คือลดงบกลางครับที่เก้าหมื่นกว่าล้านนี่เกินจากความจําเป็นลดงบกองทุนประชารัฐครับและลดโครงการที่ไม่จําเป็นโครงการเบี้ยหัวแตกต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ทําได้เลยครับจริงๆข้อเสนอของเราจริงๆมันเรียบง่ายมากนะครับคือเราอยากให้รัฐบาลชุดนี้ทําตามที่สัญญากับประชาชนไว้บ้างครับและถ้าเป็นรัฐบาลก้าไกลครับสิ่งที่พวกเราเสนอเนี่ยครับคือเพิ่มเบี้ยเด็กเล็กทั่วหน้าเนี่ยหนึ่งสองบาทต่อเดือนครับให้ เป็นสวัสดิการสาหรับเด็กเล็กครับคือเพราะทุกการศึกษาเนี่ยเขายืนยันมาแล้วยิ่งเด็กเล็กเข้าถึงนมเข้าถึงนิทานที่มีคุณภาพมากเท่าไหร่เด็กเล็กคนนั้นก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นครับแล้วก็คงถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยจะต้องมีเบีย้ยเด็กโตครับเพื่อลดภาระผู้ปกครองให้การให,ให้การศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายลดอย่าให้ความยากจนมาเป็นอุปสรรคของการศึกษาครับแล้วก็เพิ่มบำนาญครับ3า0พันบาทต่อเดือน ในเวลาสี่ปีครับพวกเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับทําได้จริงนะครับการมีบํานาญทั่วหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวัสดิการสําหรับผู้สูงอายุครับมันคือการทําให้คนหนุ่มสาวทุกคนเนี่ยกล้าใช้ชีวิตกล้าเสี่ยงกล้าลองล่าฝันสร้างนวัตกรรมได้อย่างเต็มที่ครับส่วนเรื่องไรายได้ครับผมยืนยันครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความกล้าหาญทางการเมืองครับที่จะยืนยันว่าประเทศไทยจําเป็นต้องมีไรายได้ใหม่ๆครับ สำหรับสวัสดิการประชาชนนี้เพื่อนสสของผมสสประกรณ์วุิครับเสนอว่าไรายได้ใหม่ๆลำดับแรกครับคือการแก้ไขภาษีที่ดินครับคือให้มีภาษีที่ดินแบบรวมแปลงครับคือถ้าประเทศไทยคิดภาษีที่ดินแบบรวมแปลงคิดจากการถือครองที่ดินทั้งประเทศด้วยอัตราก้าวหน้าเก็บภาษีที่ดินรวมแปลงเนี่ยจากกลุ่มทุนที่เลี่ยงภาษีด้วยการปลูกกล้วยปลูกมะนาวนี่ครับมีการศึกษามาแล้วว่าประเทศไทยจะได้รายได้เพิ่มขึ้น1นึ่งแสล้านบาทครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศักยภาพในการหารายได้ต่างๆอยู่คนที่ใช้ทรัพยากรมากก็ควรเสียภาษีมากเสียค่าส่วนกลางมากเป็นเรื่องปกติครับผมอาจจะยกตัวอย่างอื่นรายได้ยื่นเร็วๆนะครับอย่างเช่นปฏิรูปก,การลดหย่อนภาษีบ OI และภาษีนิติบุคคลของกลุ่มทุนใหญ่หรือเปลี่ยนหารายาได้ใหม่ๆอย่างเอาหวยขึ้นมาบนดินเพิ่มเงินบรรทุผลรัฐวิสาหกิจลดเงินนอกลดเงินนอก,นนอกประมาณ ยุติกองทัพพาณิชย์เงินกองทุนต่างๆอันนี้ที่เพื่อนสมาชิกของผมสอสอพิจารณ์ก็ได้เสนอไว้ครับแล้วก็นําเงินส่วนเพิ่มของงบประมาณประจําปีนะครับให้กลับมาเป็นสวัสดิการประชาชนครับทั้งหมดแล้วเนี่ยยืนยันจะได้งบประมาณรายได้รวมทั้งหมดเนี่ยห้าแสนเกือบหกแสนล้านบาทครับพวกเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับพักเก้าไกลไม่มีไม่เคยมีและจะไม่มีนโยบายลดบํานาญข้าราชการนะครับ เพราะพวกเรายืนยันครับว่ารายได้ที่พวกเราเสนอเพียงพอในการทำงบประมาณสำหรับการศึกษาและสวัสดิการประชาชนโดยที่ไม่จําเป็นต้องลดบำนาญข้าราชการครับต่อมาครับถ้ามาดูประเด็นด้านเศรษฐกิจครับงบประมาณของก้าวไกลนะครับก็ยังงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยครับถ้าไปดูเนี่ยก็ยังเป็นงบที่ละเลย SME 3ล้านคนนะครับซึ่งต่างกับพวกเราครับพวกเรามองว่า s m e เนี่ยคือเครื่องจักรเศรษฐกิจที่สําคัญเพราะว่าจ้างงานถึง10ล้านคนครับ ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยงบ s อสก็จะเต็มไปด้วยโครงการเบีย้ยหัวแตก125่โครงการคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือ21ล้านบาทต่อหนึ่งโครงการครับดูยังไงก็รู้ครับไม่มีวันทั่วถึงที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ SME ได้นะครับถ้าเป็นงบก้าวไกลนี่ครับถ้าเราจะเสนอสลับงบ SME กับ EEC ครับให้บสอยอเพิ่มขึ้นเพออราะบสอยอเนี่ยพิสูจน์มาแล้วครับเป็นงบประมาณสําคัญที่จะช่วยให้ SME เข้าถึงสินเชื่อในระบบได้มากขึ้นให้เขาเข้าถึงให้เขาให้เข้าถึงโอกาส แหล่งทุนเพื่อเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่งรองรบับกับการฟื้นตัวกลับมาของธุรกิจท่องเที่ยวครับและถ้าเป็นรัฐบาลก้าไกลครับสิ่งที่เพื่อนสมาชิกของผมสสวันวลีตะล่อมสินได้เสนอไว้ครับโครงการที่เอสมีต้องการเนี่ยคือการเติมทุนแล้วก็เพิ่มแต้มต่อนะครับดังนั้นเนี่ยที่เราเสนอคือเพิ่มงบวสยเพิ่มขึ้นและการสร้างเพิ่มแต้มต่อนี่ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมและก็เพื่อนสมาชิกสสสิริกัญญาได้เคยเสนอไว้แล้วในหลายครั้งหลายโอกาส ในการเพิ่มตสร้างตั้งต่อคือเช่นซื้อให้ซื้อเอสเอ็มีแลกสลากห,หรือหวยใบเสร็จเนี่ยครับจะจูงใจให้ผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าและบริการจากเอสเอ็มีมากขึ้นจูงใจให้ผู้บริโภคหันมาซื้อจากร้านโชว์หวยมากกว่าห้างร้านของกลุ่มทุนใหญ่ครับเพราะไปรุ่นรวยพรุ่งนี้ได้นี่คือตัวอย่างง่ายๆครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นธุรกิจ B2B ครับก็คือธุรกิจซื้อกับธุรกิจกันเองเนี่ยถ้าธุรกิจสามารถ เอาค่าใช้จ่ายในการซื้อ SME มาหาักภาษีได้1.5เท่าหรือ2เท่าก็จะจูงใจให้ธุรกิจหันมาซื้อ SME ด้วยกันเองมากกว่าที่จะลงมาขยายกิจการมากินรวบเหมือนกลุ่มทุนใหญ่ไทยนี่เป็นตัวอย่างที่พวกเราเสนอเข้ามาให้เห็นภาพง่ายขึ้นครับส่วนที่มาของงบประมาณครับเราเสนอครับว่าถึงเวลาที่ต้องเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะบนวงเงินสินเชื่อขนาดใหญ่ครับทุกวนันนี้กลุ่มทุนใหญ่ กู้ได้3%เนตะครับต่ำเตี้ยเรียดดิน s m e เนี่ยกู้ดอกเบี้ยสองหลักหลายคนก็กู้ไม่ได้ต้องไปนี่นอกระบบครับดังนั้นการเพิ่มภาษีตรงนี้เพื่อเอามาช่วยให้ s m e เข้าถึงสินเชื่อในระบบมากขึ้นจริงจริง,รงมันคือการช่วยชีวิตเป็นแสนแสนชีวิตจากวงจรงนี่นอกระบบครับและทับยกระดับให้ SME เนี่ยกลายเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่3ล้านเครื่องจักรครับต่อมาครับถ้ามาดูประเด็นเศรษฐกิจอย่างการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างสรรนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจสร้างสารรค์เนี่ยกลายเป็นความหวังของการท่องเที่ยวไทยครับโดยที่เขาพูดกันเยอะครับซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงดูนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยแต่ว่าถ้ามาดูงบประมาณของพลเอกประยุทธ์ที่ตั้งไว้เนี่ยครับก็ไม่เห็นอนาคตของเศรษฐกิจสร้างสารรค์นี่เลยครับจริงๆผมอยากยองยกตัวอย่างโครงการเดียวครับจริงๆโครงการนี้มันเป็นภาพสะท้อนของรัฐบาลชุดนี้ได้เลยนะครับก็คืองบซอฟต์พาวเวอร์ของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยครับตั้งงบประมาณไว้40ล้านบาทตั้งเป้าให้คนมาดูหนังไทย50,000คนครับ ผมคำนวณเร็วๆเนี่ยคือใช้ภาษีของเรา800บาทให้คนมาดูหนังไทยเนี่ย1คนคือจ้างคนมายัางถูกกันเลยครับ <c oughs> นี่คือเป็นภาพที่ตัวอย่างที่ถ้าใครได้เปิดมีโอกาสเปิดเล่มงบมาเนี่ยจะเจอโครงการแบบนี้เต็มไปหมดครับโครงการที่เจอแล้วต้องอ่านว่าต้องร้องอย่างว่านี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับว่างบประมาณของรัฐบ,บาลชุดนี้เนี่ยไม่เคยสนใจเลยว่ามันคุ้มค่ากับภาษีของเราไหมคือคิดแต่จะใช้ครับ แล้วก็ไม่เห็นภาพอนาคตเลยว่าเศรษฐกิจสร้างสารรค์ของไทยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับแต่ถ้าเป็นโง่ประมาณก้าไกลนะครับเพื่อสมาชิกของผมสอสอเท่าพิพพได้พิปายไว้ครับว่าถ้าเราลองเปลี่ยนจากชอบดีมีคืนให้เปลี่ยนจากภาษีมาเป็นเครดิตให้มาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเสพศิละปะไทยผู้เสียภาษีที่มีกําลังมีไรายได้นะครับก็จะกลายมาเป็นกําลังสับสนเศรษฐกิจสร้างสารรค์ของไทยหรือถ้าให้รัฐสมทบ เพิ่มกับธุรกิจเศรษฐกิจสร้างสารรค์ที่สามารถไปสร้างรายได้จากต่างประเทศให้เขาไปผลิตหนังผลิตเกมเพื่อดึงดูดนะักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นนี่คือโอกาสของการท่องเที่ยวไทยครับประเด็นถัดไปครับขอใข้ามาดูที่สิ่งแวดล้อมบ้างครับนายกพลเอกประยุทธ์นะครับก็ไปสัญญากกับชาวโลกไว้สวยหรูในเวทีคอปยี่สิบหกครับพูดอย่างเดียวครับสไล์ก่อนหน้าครับ ในเวที Copy ครอบยี่โผพูดอย่างเดียวครับไม่มีงบประมาณที่สะท้อนเลยครับว่าประเทศไทย,ยจะบระรลุเป้าหมายในซีโร่หรือคาร์บอนเป็นศูนย์ได้อย่างไรนะครับเข้าไปดูแผนงานยุทธศา,าศาสตร์รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศไคเมเทเชงนะครับ1,500ล้านเป็นงบประมาณซื้อเครื่องอุปกรณ์ของกรมอุตุที่จริงแล้วต้องซื้อตามมาตรฐานการบิน ICAO นะครับไปแล้วพันล้านนะครับแต่เพราะว่าไม่รู้จะไปใส่ในแผนงานยุทธศาสตร์ไหนก็เลยมาโพลที่แผนงานยุทธศาสตร์ไคเมทเชงนะครับจริงๆมันสะท้อน2อย่างครับ คือกระบวนการทํางบประมาณของไทยเนี่ยครับถ้ามันยังติดอยู่ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยครับคือมันไม่ยืดหยุ่นเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงรองรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมันก็จะมาเกิดเห็นเป็นพฤติการอย่างนี้นะครับหรืออีกประเด็นหนึ่งครับว่าบางทีเราอาจจะอยู่กับนายกที่ไม่สนใจจะทําตามสัญญานานเงินไปหรือเปล่ปปาครับถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิกข,ของผมสสกันพงและสสปฏิพัฒน์ ก็เสนอตัวอย่างให้การสร้างอุตสาหกรรมสีเขียวและก็การแก้หนี้เกษตรกรให้เป็นเรื่องเดียวกันครับเราเสนอให้มีงบประมาณสําหรับแก้หนี้เกษตรกรทั้งเกษตรกรผู้สูงอายุและก็การเปลี่ยนหนี้เป็นป่าครับคือให้รัฐบาลเช่าที่ดินบางส่วนของเกษตรกรเนี่ยครับมาปลูกป่าเพิ่มเกษตรกรได้ค่าเช่าที่ปลดหนี้ปลดดอกเบีย้ยปรดเททยได้ป่าเพิ่มครับเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมใหม่ครับอุตสาหกรรมสีเขียว มูลค่าแสนกว่าล้านบาทต่อปีครับประเด็นถัดมาครับคือการจัดงบมาณแบบรวมศูนย์ครับรัฐบาลพลิกป,ประยุทธ์เนี่ยตั้งสัดส่วนไรายได้ท้องถิ่นต่อส่วนกลางคงที่มาตลอดครับ29%มาแล้ว8ปีนะครับคือถ่ายโอนภารกิจแต่ไม่ถ่ายโอนไรายได้ให้ครับตัวอย่างปีนี้ก็ชัดเจนที่สุดครับก็คือประเด็นรอพอสตที่จะต้องถ่ายโอน3,300กว่าแห่งแต่โอนง,งบให้เพียงแค่512แห่งครับ ข้อเสนอของเราพักเก้าไกลครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนสสจาย์สุรเชษเสนอไว้ครับคือต้องเลิกสร้างโครงการที่ซ้ำซ้อนของราชการส่วนกลางครับคือเลิกใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยให้กลายเป็นงบผู้รับเหมาครับแล้วละเลยซ่อมแซมโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ที่ประชาชนต้องการแก้ไขครับโอนงบประมาณของทางหลวงชนบทให้ท้องถิ่นครับดูแลซ่อมแซมถนนที่ประชาชนใช้เดินทางบ่อยที่สุดฟื้นฟูงบเส้นเลือดฝอยนี่ครับที่ถูกละเลยมานานแล้วครับงบประมาณที่คิดโดยท้องถิน่น ที่ประชาชนเลือกตั้งยังไงก็ดีกว่าข้าราชการแต่งตั้งครับเราจึงเสนอง,งบงโยกงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดอีก21,000ล้านนี่ครับให้กับท้องถิ่นครับคือถ้าเป็นงบประมาณก้าไกลท้องถิ่นจะได้งบประมาณเพิ่ม6 9 0 0 0ล้านบาทครับเพื่อให้เพียงพอในการใช้กับความต้องการของคนในพื้นที่และถ่ายโอนงบประมาณกับภารกิจไปพร้อมๆกันครับแต่เป้าหมายของรัฐบาลเก้าไกลนั้นก็ชัดเจนครับเพื่อนสสนัทพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็เสนอไว้ว่า สัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นต่อส่วนกลางต้องเพิ่มขึ้นเป็น5050 50ครับงบประมาณที่คิดโดยท้องถิ่นที่ประชาชนเลือกดีกว่างบประมาณที่คิดโดยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วคิดแทนแน่นอนครับเป้าหมายนี้เป็นจริงได้ครับถ้าเราแบ่งสัดส่วนรายได้แวดและภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีภาษีสรรพสานิตนต,ตามมูลค่ากิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ครับแบ่งกัน50-50ครับท้องถิ่นจะกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่อีก7,580แห่งครับ คนทุกคนก็ไม่ต้องมากระจุกตัวแย่งงานกันที่กรุงเทพชนบุรีและยองอีกต่อไปครับประเด็นสุดท้ายครับบางทีความแตกต่างที่สําคัญที่สุดของงบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธจันทร์โอชาและงบประมาณก้าวไกลอยู่ที่วิธีคิดและกระบวนการจัดทํางบประมาณนี่แหละครับพวกเราใช้เวลา4ปีครับตั้งแต่ปีแรกในการเรียกร้องให้เปิดข้อมูลงบประมาณเนี่ยในรูปแบบ Excel ครับแต่ก็ไม่เคยได้ครับ พราะรัฐบาลชุดนี้ยังติดอยู่ในกรอบว่าข้อมูลภาครัฐเป็นข้อมูลของราชการแต่ปีนี้ครับพวกเราเชิญชวนภาคประชาชนครับให้เข้ามาร่วมกันพัฒนาครับใช้เทคโนโลยี OCR เปลี่ยนจากข้อมูลเล่มงบประมาณ28เล่มสี่0มืรายการเป็น Excel ได้ทําให้การวิเคราะห์โงมาณเกิดขึ้นได้ฟังข้อเสนอจากประชาชนได้ง่ายขึ้นภายในไม่กี่นาทีครับคือเมื่อมีข้อมูลเปิดบทพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันคือการระเบิดศักยภาพของการท่องระมาณ ให้กลายเป็นงบประมาณของประชาชนครับถ้ากล่าวโดยสรุปครับข้อเสนองบประมาณของก้าวไกลของเราคือเปลี่ยนงบประมาณจากสวัสดิการอนณาถาสวัสดิการพิสูจน์ความจนเป็นสวัสดิการทั่วหน้าเติมพลังให้ประชาชนเติมอนาคตให้การศึกษาเปลี่ยนจากเศรษฐกิจเสือนอนกินกลุ่มทุนผูกขาดไม่กี่ตระกูลเป็นเศรษฐกิจรายย่อย SME 3ล้านเครื่องจักรเปลี่ยนจากช้างป่วยราชการรวมศูนย์เป็นท้องถิ่นก้าวหน้า 7,580แห่งเปลี่ยนจากงบประมาณราชการเป็นงบประมาณของประชาชนที่ประชาชนเป็นเจ้าของภาษีและงบประมาณครับในสปีที่ผ่านมานี้ครับวาระการเมืองครั้งแรกของพวกเราตั้งแต่อนาคตใหมย่ยันมาก้าวไก่นะครับพวกเราเชื่อยืนยันครับประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ครับและผมก็ขอเป็นตัวแทนพรรคเก้าไก่ตอบสรุปคำท้าท่านนายกเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายิ่งพวกเราเข้าใจ พวกเรายิ่งมั่นใจครับและพักเก้าวไก่พร้อมครับและมาเพื่อเปลี่ยนแน่นอนครับตอนนี้ที่ประเทศไทยต้องการเนี่ยคือผู้นําอย่างพิธาที่มีเจตจํานงที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงครับและพักการเมืองอย่างพักเก้าไกลที่กล้าชนกระระบอบในทุนขุนศึกสักดิกกนาครับเพื่ออนาคตใหม่ของประชาชนเพื่อประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ